สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับได้ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดชุมพรชมผ่านช่องทางออนไลน์มานะครับตัวนี้ไม่เห็นรถตัวจริงนะครับจากอุบลไปชุมพรก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับแต่เราจัดส่งให้นะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo เครื่อง 3,000 4 ประตูขับ 4 นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสวยกริบเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับรอบคันนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับล้อยางนะครับจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางใส่มาให้เต็มเปี้ยนะครับดอกนะครับพร้อมใช้งานเลยตัวนี้นะครับก็จะมีบันไดข้างนะครับสำหรับตัวสูงเนาะตัวนี้เป็นตัวสูงมีคิ้วกันสาดให้ครบเซตเลยนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับสัญลักษณ์ 4x4 นะครับ ดูรอบคันได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว G นะตัวท็อปของรุ่นนะครับสวยกริบเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถของเราก็นะครับลูกค้านะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีการส่งมอบรถจริงนะครับให้กับลูกค้านะครับส่งที่จังหวัดชุมพรนะครับทางบริษัทของเรานะครับก็จะมีศูนย์บริการนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับครบนะครับตรวจเช็คให้ทุกจุดนะครับพร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดชุมพรเลยสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับต้องการที่อยากจะใช้รถนะครับคันสวยๆแบบนี้ หรือเป็นรุ่นอื่นก็ตามนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือทักเข้ามาได้เลยนะครับโทรเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ0984696699นะครับ SOMYONG CARCENTER ก็ยินดีให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับคลิปต่อไปนะครับจะจัดส่งคันไหนหรือจะรีวิวคันไหนติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ